สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิโบเก้านะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟ Ethereum นะครับ สำหรับ Ethereum นะครับ มันก็ค่อนข้างลงแรงนะ เพราะว่าถ้าเป็นเส้นสำคัญนะครับ ที่วัดตลาดหมีตลาดคนโดยตลาด ตลาดกระทิงนะครับ ตอนนี้มัน อยู่ต่ำกว่าเส้นตลาดกระทิง ก็คืออยู่ในเส้นตลาดหมี นะครับ ก็เป็นการหย่อนขาลงมาแล้วนะ ซึ่งอ่อนแอมาก นิวไฮแค่ ปลายเล็บนะครับ มากกว่า สี่ ปีก่อนแค่ สิบยี่สิบ ดอล แล้วร่วงลงเป็นมะมะม่วงเลยนะครับ จะไปลากมะม่วงกันแล้ว นะ Ethereum น่าตกใจไหมนะครับ ยังน่าเก็บไหมนะ ถ้าถามผมเนี่ย ผมคงตอบไม่ได้ แต่ผมอะ เอาไอ้ตัวอย่างมาแล้วกันนะ มิสเตอร์ทอมลีนะครับ คือทอมลีมันเป็นใคร มันเป็นนักวิเคราะห์วอลสตรีทเก่านะครับ ที่เข้ามาเป็นประธานบริษัท BitMine นะครับ BitMine ปกติมันขุด bitcoin นะครับ ขุดได้กำไรอยู่ดีๆนะครับ ไม่คุ้มค่าไฟนะครับ ก็เลยเหลือแค่กำไรนะครับ มันก็เอากำไรทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่มันเข้ามาเป็น ซี อี โอ คนใหม่นะครับ จากประธานบริษัทนะครับ นะมาถึงนะครับ ภายในเวลา หก เดือนที่มันรับตำแหน่ง ซื้อแหลกเลยนะกำไรที่มีอยู่ก็ช้อนไปหมดเลย จนมี Ethereum อยู่ประมาณสามล้านเจ็ดแสนกว่าเหรียญคร่าวๆนะ ประมาณหกแสนเจ็ดแสนกว่าเหรียญสามล้านเจ็ดแสนนะ แล้วก็แผนนะของบริษัทนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่า อย่างน้อยนะครับ มันจะต้องมี ห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดใน Ethereum นะครับ เท่ากับว่าถ้าคำนวณจากราคานี้นะครับ คำนวณจากราคา สามพัน นะ สามพัน ถึง สี่พัน เนี่ย มันจะต้องมี Ethereum ทั้งหมด หก ล้าน เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเก็บไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับ จนมีกองทุนใหญ่ๆ เริ่มโดดเข้ามาแจมนะครับกับ BitMine นะ BitMine ได้รายได้จากอะไรนะครับ ตอนนี้ดอยนะครับ ดอย สามพัน กว่าล้านดอลลาร์นะครับ แต่ก็ยังช้อนต่อไม่สนดอย นะครับ นะไม่สนดอย มันได้ค่า staking นะครับรายปีนะ ถ้าตอนนี้นะครับสามล้านเนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านต่อปี ร้อยล้านดอลลาร์ต่อปีนะ นะค่าถ้ามันมี สาม ล้านตอนเนี้ย แต่ถ้ามันมี หก ล้าน มันจะได้ทุกปีปีละ สองร้อย ล้าน แล้วมูลค่าของมันก็จะ up level ไปเรื่อยๆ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 นะครับ นะเพราะว่าเราก็จะเห็นคริปโตเนี่ย มันจะไม่ค่อยอยู่ที่เดิมในจุดต่ำมันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง Ethereum ปีนี้นะครับ ทอมลีมันก็ พูดถึงการ มองว่า Ethereum จะเป็น Super Cycle Super Cycle ก็คือการหนีจากจุดต่ำนั่นแหละ ในความเข้าใจผมนะ ก็คือเป็นการ ลากหนีน้ำพ้นน้ำขึ้นมาก็บินนะนะครับแล้วไม่กลับมาในน้ำอีกเลยนะเป็นการขยับฐานอะไรสักอย่างหนึ่ง ในมุมมองที่ผมเข้าใจนะนะครับก็เท่ากับว่าสมมุติตรงนี้เป็น เป็นโซน ที่เขาเรียกว่ายังไงเดีย อ่า เป็นโซนที่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มันยังไม่ไปไหน ถ้าทั้งหมดนี้คือการเก็บของ นะ วาฬเห็นพ้องต้องการนะครับเม่าเห็นพ้องต้องการนะครับ จะไม่มีดอย super cycle คือมันลากขึ้นไปเหนือจาก bitcoin เคยเกิดขึ้นในอดีต นะครับนะมันจะเกิดกับ Ethereum หรือเปล่า แล้วมันจะมาเกิดอะไรตอนนี้ที่เขามองว่ามันจบรอบใหญ่ไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นมุมมองที่ ค่อนข้างจะมีความเสี่ยง เพราะหนึ่ง นะครับ เราไปสวน trend cycle นะ cycle เขาจบสี่ปีเขาต้องลง หรือว่าสอง นะครับ เราสวนแล้วอยู่ๆฟุก นะครับ ภายในไม่ถึง สามสี่ เดือนไปโน่นแล้ว หกพันห้าร้อย เก้าพันเนี่ย ก็ว่ากันไปเนาะเพราะปีนี้เราเห็นแค่ Bitcoin ปั๊ม Ethereum Altcoin ไม่ได้ปั๊มนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ปั๊มมันปั๊มไปแล้วรอบหนึ่งสองรอบในในสี่ปีเนี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ ให้ความรู้สึกของ Altcoin Season นะเม็ดเงินมันไม่ได้แบบ อ่ามันไม่ได้แบบพุ่งเป็นร้อย เอ็กซ์ ในวันเดียวนะครับ มันไม่ได้มีแบบป้าขายลูกชิ้นมาบอกว่า ควรซื้อเหรียญนี้ไหมนะครับทั้งที่แม่งต้องขายลูกชิ้นต่อนะครับ แต่ไม่เอาแล้วลูกชิ้นกูจะซื้อ bitcoin อย่างเงี้ย หรือเอาคอยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ ในตลาดยังไม่มีคนพูดถึง To the Moon นะมันมันค่อนข้างที่ขัดบรรยากาศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็แอบหวังกันนิดๆถึงแม้มันจะไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่ แต่อย่างที่ว่านะ ทุกความกลัวมันมีโอกาสนะครับนะ จะพลาดหรือไม่พลาดก็อยู่ที่เราบริหารนะนะ นะครับ เป้าหมายนะครับในการปิดสัปดาห์นะ ก็เดือนด้วยแหละนะครับ ถ้าดูจากกราฟใหญ่เนี่ยก็คือครึ่งทางก็สามพัน นะก็คือถ้าปิดสูงกว่า สามพัน นะอะไรดีๆก็อาจจะมีอยู่ นะครับแต่ถ้าปิดต่ำกว่า สามพัน นะเราอาจจะลงไป test สักประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับเนี่ยหรือ หนึ่งพันแปดร้อย อย่างเงี้ย มันจะอะไรกันนักกันหนาใช่ไหม นะครับ แต่ว่ามันเท่าที่ดูจากไอ้แท่ง day หลายๆ แท่งที่มันมาแตะ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เราเห็นว่ามัน rebound ขึ้นมาแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้า test นะ หน้า test เส้นแดงเขตนะว่าเขตกั้นตลาดหมีกับตลาดกระทิงแล้วกันเนาะ นะครับ นะ ก็จะไปนะ ในอดีตไอ้เส้นนี้ก็ มีความหมายไหม เออมันคือมันไปแล้วไปเลยอ่ะในอดีตอ่ะนะมันไม่มันไม่ได้แบบนี้นี่ เนี่ย ตัดหลุดแล้วลงเลยนะตัดขึ้นก็ไปเลยนะ มีอะไรอีกไหม ตรงนี้เหรอ ตัดหลุดก็ลงเลยนะมันไม่ได้ยึกยักขนาดนี้ แต่รอบนี้บอกเลยว่าพิเศษใส่ไข่นะครับ ตัดขึ้นไปเลยนะกลับมาไม่ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแต่มาหลุดก็ในช่วงอ่า สองพันยี่สิบห้านะ เนี่ย มาหลุดแค่ในช่วงนั้นอ่ะ คือไม่รู้เทอะไรแรงนักหนาลงไปพันสี่นะครับก็น่าจะเป็นยุคทำอ่ะภาษีใช่ไหม นะครับ แต่กลับขึ้นมาได้ หรือนี่จะเป็นแค่การทดสอบ คือหย่อแหย่ฐานลงมาแล้วแบบให้ตกใจหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวมาขึ้นไปรัวๆแล้วอย่าทำไงอย่างเงี้ย เออมันก็เป็นคำถามอยู่ในใจเสียงในหัวไปแล้วกันนะนะครับนะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละแผนมันไม่เหมือนกันผมแค่มาวิเคราะห์เฉยๆ นะครับ นะสำหรับ Ethereum เนาะนะครับก็เมื่อกี้คลิปก่อนหน้านะก็ได้พูดถึงอ่า ก็ได้พูดถึง โอกาสที่ตลาดจะไปแล้วนะครับก็ไปย้อนฟังคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปก่อนหน้าคลิป Bitcoin นะครับ เพราะว่าในเรื่องของวาฬอย่างเช่นตัวเนี้ยนะ long Ethereum ค่อนข้างไซส์โคตรใหญ่นะแต่เป็นการ long ในระดับเท่าไหร่มันเข้าเท่าไหร่วะ มันเข้าที่ราคา สามพันสองร้อย ที พี สามพันเจ็ดร้อย ประมาณห้าร้อยกว่าจุดนะครับนะ ก็ระดับ position เนี้ยอยู่อันดับหนึ่งใน Hyperliquid ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ลองดูนะ ก็ มัน ที พี ไว้ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหมือนกันนะสองไม้นะตั้ง sell limit ไว้ นะครับก็เป็นโซนที่มีโอกาสนะก็ไปย้อนฟังคลิป บี ที ซี แล้วกันนะครับผมพูดไปในคลิปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะในเรื่องของการปิดสัปดาห์นะ นะครับแต่มาดูกราฟเล็กแล้วกันนะครับกราฟเล็กเนี่ยสี่ชั่วโมงเนาะ นะครับสี่ชั่วโมง เอส เอ็ม ไอ อยู่ในจุดที่กำลังจะตัด สี่สิบ ขึ้นนะครับการตัด สี่สิบ ขึ้นในอดีตนะครับเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ จากราคา สองพันหกร้อย นะครับขึ้นไปถึง สามพัน นะประมาณ สี่ร้อย เลย นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิด ตัดขึ้นไปจนถึง oversold สี่ร้อย ถ้าบวก สี่ร้อย ก็ สามพันสี่ร้อย ก็อยู่ประมาณนี้แล้วทะลุเส้นแกนสีแดงนี่ขึ้นไปละ นะครับนะตอนนี้ก็คือโดนกดอยู่ต่ำกว่า สามพัน นะครับ ถึง สามพันสองร้อย นะครับเป็นโซนที่มีการกดราคาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดผ่านไปได้ก็อาจจะขึ้นไป test แถว สามพันแปดร้อย ถึง สามพันหกร้อย ก็จะเป็นจุด ที พี หนึ่ง เมื่อกี้ นะครับนะสำหรับ Ethereum เนาะก็รอดูแล้วกันนะว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่ามันต้องอยู่ที่การปิด week ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงก็รู้ว่าปิด week ปิด day เอ้ยปิดเดือนนะครับว่ามันจะปิดหัวสามหรือหัวสองนะครับถ้าปิดหัวสามก็ดูดีปิดหัวสองก็ดูร้ายนะครับ นะก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับ Ethereum เนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมทำซอยคลิปเอานะนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะไปต่อที่ทองแล้วกันนะส่วนตัวอื่นนะครับก็คงต้องรอไอ้สองตัวนี้วิ่งนะครับ บี ที ซี Ethereum นะครับตัวอื่นมันก็จะขึ้นตามกันนั่นแหละ นะครับนะขึ้นตามกันเนาะ นะส่วน Dominance นะครับ เมื่อเราเช็คย้อนหลังนะครับ ก็ ใช้คำว่าตอนนี้มันเริ่มออกข้างมาละ ก็คือถ้ามันหลุดแกนสีแดงเนี่ยใช้คำว่า out position อาจจะมาเลยนะ ตอนนี้เนี่ยมันเด้งมาในจุด ที่เขาเรียกว่า ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็สูงที่สุดในรอบนะครับก็เลยทำให้ Altcoin เนี่ย นิ่งๆแน่นิ่งไปเลยนะครับนะ ยังไม่ฟื้นนะครับคือถ้ากลับมาหลุดห้าสิบแปดนะครับลงไปห้าสิบเจ็ดหลุดห้าสิบเจ็ดอีกเตรียมบินกันนะเตรียมบินกัน bitcoin เป็นไงไม่รู้เอาคอยกูจะบินแล้วอย่างเงี้ยนะครับ นะก็เนี่ยเหมือนเนี้ยนะครับ นะตอนนี้ก็พยายามขึ้นลงขึ้นเทสอะไรต่างๆนะสำหรับ dominance ก็รออีกนิดนึงนะ รออีกนิดนึง นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไป โอเคเนาะนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปทองนะครับใครที่เทรดทองคำนะครับดูคลิปหน้าเลย